เจาะทุกเรื่อง tech ที่ทุกคนอยากรู้ใน เอา Tech มา Talk by Bluebik.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเอา Tech มา Talk อี พี ที่สี่นะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าเราห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแล้วเนาะกับรายการของเรานะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าวันนี้นะ จริงๆก็ทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้ตอบรับ meeting มาแล้ว แต่พอดีทางคุณโป้งนะครับ ได้ติดภารกิจด่วนนิดนึงนะ วันนี้รายการเอา Tech มา Talk ของเราก็จะเหลือแค่สามคนนะครับ คือผมนะครับ เปรมนะครับ แล้วก็มีคุณล็อก แล้วก็คุณป๊อปนะครับ ไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแต่ละคนเป็นไงบ้างสบายดีไหม
นานเลย สบายดีครับข่าวเยอะมากช่วงนี้
ก็สบายดี
อาทิตย์ก่อนผมเปิด Facebook ของ Bluebik ไป เจอข่าวใหญ่ครับ
เออ
เอ่อ
ข่าวอะไรวะ
LISMA X
อ๋อ
ถามพี่เปรม
LISMA X
อันนี้ผมผมก็อ่านอยู่เหมือนกันผมมีแชร์ไปด้วยนะครับ
ใช่
อ๋อ
มัน มันมันคืออะไรเหรอครับพี่เปรม
โอเคโอเค
เอ่อ LISMA X ชื่อเท่เลย
โอ้ Lisma LISMA X ใช่ไหมนี่มันเป็นรายการเอา Tech มา Talk เวอร์ชัน LISMA X เลยแล้วกันนะวันนี้
<laughs>
โอเคได้ได้ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันถ้าเกิดอยากรู้ก็คือต้องบอกว่า LISMA X เนี่ยเนาะมันมันคือการนำระบบ SAP นะครับที่เชื่อว่าถ้าเกิดพูดถึงระบบ อี อาร์ พี ที่ที่เราคุ้นเคยกันที่องค์กรให้การยอมรับแล้วก็มีการใช้งานกันอยู่ทั่วโลกตอนนี้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า SAP เนี่ยนะผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักแหละนะในวงการ tech นะครับ
อืม
ทีนี้การการใช้งานเจ้า SAP เนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าตัวซอฟต์แวร์มันเองจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมากๆนะช่วยบริหารจัดการองค์กรแล้วก็มี business process ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับมีการจัดการข้อมูลที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันเป็นปัญหามาตลอดและการที่ได้รับเสียง feedback มาจากทางผู้ใช้งานก็คือเรื่องของการที่มันใช้งานยากอ่าอันนี้เป็นแนวคิดก่อนแล้วกันนะคราวนี้พอมันใช้งานยากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการใช้งานเจ้าตัว SAP เนี่ยหลักๆแล้วมันถูกออกแบบมาให้ใช้งานจากคอมพิวเตอร์เป็นหลักไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อปหรือแล็ปท็อปก็ตามใช่ไหมครับทีนี้ด้วยยุคปัจจุบันเนี่ยการทำงานมันมันออกจะเป็นแนวแบบเฮ้ยเราต้องทำงานผ่าน
มือถือ
มือถือนะไม่ได้ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ
อืม
เอ่อพี่ก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะมี tool สักตัวหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาทำงานร่วมกับ SAP แล้วก็ให้ผู้ใช้งานเนี่ยเขาสามารถทำงานอะไรบางอย่างบน SAP เนี่ยได้บนโทรศัพท์มือถือของเขาเลยนะก็เลยเป็นที่มาของตัว LISMA นะครับ
หมาย หมายถึงไม่ต้องนั่งโต๊ะก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ที่ไหนก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องก็เนี่ย เลยเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละใช้งานได้เลย
ทำได้ออนไลน์ตลอดเวลา
แล้ว
อืม
นะ
LISMA นี่มาจากอะไรนะครับพี่เบฟ
จริงๆที่ต้องบอกให้ก่อนว่า LISMA มันเป็น Product ที่เราทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ
อืม
นะแล้วก็เดี๋ยวจะแอบอวดนิดนึงว่า LISMA เนี่ยเราเคยส่งประกวด Innovation ที่
อืม
ตลาดทรัพย์นะเราได้ชนะเลิศด้วย
อืม
นะทีนี้เดิมทีเนี่ย LISMA เนี่ยที่ออกแบบให้มันทำงานกับระบบ Line Platform พูดง่ายๆก็คือเราเอา SAP เนี่ยไปไปรันอยู่บน Line Platform อ่าทีนี้พอเรา launch product นี้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มีผู้ใช้งานในในระดับหนึ่งแหละนะครับแต่สิ่งที่เราได้รับเสียง request แล้วกันนะจากกลุ่มองค์กรขนาดใหญ่ก็คือว่าเขาต้องการจะแยกแอปพลิเคชันที่เป็นเรื่องงาน กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันนึกออกป่ะว่าเฮ้ยในในในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเรามี
อืม
ไลน์ เนี่ยมันมันก็เหมือนเอาไว้แชทเรื่องส่วนตัวเป็นหลักถูกป่ะ
อืม
อืม
เออองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าจริงๆเขาถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันมันอยากจะแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกันให้ชัดเจนนะครับ ซึ่งพอเราพูดถึงในแง่มุมนี้นะสิ่งที่แวบเข้ามาในหัวพี่เลยก็คือว่าเอ่อ Microsoft Platform
อืม
ที่เป็น Enterprise Platform ที่ได้รับความแบบนิยมแล้วก็ได้รับการยอมรับจากองค์กรทั่วโลกเนี่ยนะน่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราเอามา plug in กับ SAP ได้ นะแล้วก็ให้มัน ช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถทำงานบนระบบ SAP เนี่ยแต่ว่า มันอยู่บนมือถือได้เนี่ย
อืม
ก็เลยเป็นแนวคิดก่อนแล้วกันเออ ทีนี้เราก็เลยมีการพูดคุยกับทาง Microsoft ประเทศไทยนะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มใช่ไหมครับเราก็จะไปทำอะไรกับ กับกับระบบของเขาเนี่ยเขาเขาน่าจะต้องได้รับรู้ก่อนปรากฏว่าเขาสนใจ เขาสนใจแนวคิดของทางพวกเรามากนะครับก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วก็จัดตั้งทีมทำงานร่วมกันเลยนะครับทาง Microsoft ก็มีทีม เทคนิคของเขาประมาณ สามสี่ ท่านนะครับแล้วก็ทางทีมเราเองก็มีทีม ผู้เชี่ยวชาญ SAP ของเรานะครับแล้วก็สองทีมนี้ก็ทำงานร่วมกันนะครับ พอได้ทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้โปรเจกต์เนี้ยนะครับมันเกิดขึ้นได้เร็วมากนะครับเราพัฒนากันอยู่ประมาณ ห้าหรือหก เดือนนี่แหละ จนเราได้เป็น
อืม
product ที่ชื่อว่า LISMA X ออกมา
จริงห้าห้า
ทีนี้เมื่อกี้ป๊อปถามพี่ป๊อปถามพี่ใช่ไหมว่า LISMA ย่อมาจากอะไร ถูกไหม อ่าคือคือ
อืม
LISMA เนี่ยไอ้เวอร์ชันแรกเนี่ยมันคือการเชื่อมต่อ SAP กับ ไลน์ ใช่ปะตอนนั้นเนี่ยเราตั้งชื่อ Product ตัวเนี้ยก็คือ ไลน์ as SAP Mobile Application ก็คือเอาคำพวกนี้มาต่อกันก็เป็น LISMA นะครับ
อืม
ทีนี้เราเองก็ชอบคำนี้ส่วนตัวเองที่ชอบคำว่า LISMA มากทีนี้พอเราขึ้นมาอยู่บน Microsoft Platform แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆความเป็น LISMA มันก็คงอยู่ แต่ว่าชื่อมันเองอ่ะด้วยความที่เดิมทีมันถูกตั้งให้อยู่กับแพลตฟอร์มของ ไลน์ ใช่ไหมทางทีมเราเองก็เลยมาหารือกันภายในเว้ยแล้วบอกเฮ้ยทำไงดีที่ที่เราจะมี Product ที่ชื่อ LISMA แต่มันยังคงไว้ซึ่งความหมาย ของของการทำงานบนโทรศัพท์มือถือนะครับ
อืม
ทางทีมก็ไปช่วยกันคิดมานะจนสุดท้ายเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ยังอยากเก็บชื่อ LISMA ไว้แต่เราอาจจะเปลี่ยนความหมายของมันนิดหน่อยให้สอดคล้องกับความเป็นไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าในอนาคตอ่ะมันอาจจะไม่อยู่อยู่แค่ Microsoft Platform ก็ได้นะครับเราอาจจะเอา เทคโนโลยีแบบนี้ไปรันบนแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับเพื่อเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ใช้งานเพราะฉะนั้นตอนนี้ชื่อคำว่า
อืม
LISMA เนี่ย ก็เลยจะกลายเป็นคำว่า Limitless Innovation SAP Mobile Application เห็นไหมก็คือมันจะไม่มีข้อจำกัดอีกต่อไปแล้วเนาะก็คือ
อ๋อ
มันจะเป็น mobile application นะครับที่ทำงานกับระบบ SAP อย่างไม่มี limit นี่ก็คือเป็นที่มา
สุดยอดมาก limitless
แล้ว X
ตัวตัว
จริง
มาจากไหนครับ
X ก็คือแสดงถึงการ
แล้ว
cross platform อะครับผม X
อา
ๆก็คือเดี๋ยวในอนาคตมันจะไม่ใช่
platform
มีแน่นอน
มีแค่ไลน์ แค่ Microsoft Teams แล้ว จะมีอันอื่นๆ
ใช่ใช่ใช่
อา
จะมีเข้ามาถ้าองค์กรไหน
ใช่คือเรา เราเราต้องบอกว่าเราพยายามจะเพิ่มทางเลือกให้ผู้ใช้งานแล้วกันเนาะ
อืม
คือก็อาจจะมีหลาย ๆ องค์กรที่เขาไม่ได้ใช้ Microsoft Enterprise Platform อยู่แต่เขาใช้ระบบอื่นอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าทางลูกค้าเขามีความสนใจ หรือได้รับการเรียกร้องจากองค์กรจำนวนมากเนี่ยนะครับ เราก็ยินดีที่จะพัฒนาตัว Mobile Solution ควบคู่กับแพลตฟอร์มเหล่านั้นได้เช่นกัน
ต่อไปนี้แบบเราไม่ต้องทำงานกับหน้าจอคอมแล้วเวลาเราต้องแบบเข้าไป key transaction บน SAP นะเราแบบทำผ่านมือถือเลย
ใช่ใช่ใช่คือ ต้องต้องบอกว่าการทำงานบน SAP เนี่ยถ้าเราพูดกันตามตรงเลยแล้วกันนะคือมันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้กับงานบางอย่างที่ต้องใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับแต่งานบางอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องเข้าคอมพิวเตอร์
อืม
แต่ทางผู้ใช้งานก็ควรจะสามารถทำงานได้เนี่ยอันเนี้ยเรายกขึ้นมาอยู่บน mobile ให้ครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ละกันเดี๋ยวพี่โชว์หน้าจอให้ดูสดๆนิดนึงแล้วกันอ่าเผื่อใครอยากจะเห็น
อืม อ่า อยากเห็นเลย
อ่าอยากเห็น
อยากเห็นอยู่พอดี
คืออย่างนี้ สมมุติเนี่ยพี่เข้ามาในหน้าจอ SAP ใช่ปะแล้วสมมุติว่าพี่เป็นเจ้าที่จัดซื้อนะครับ พี่ก็มาเปิดใบสั่งซื้อสินค้าสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอ่านี่สมมุติว่าพี่จะสั่งซื้อสินค้ารายการเหล่านี้นะครับ พี่ก็ลากไปเปิดนะครับ สิ่งที่ระบบ SAP ทำก็คือว่านะครับเขาก็จะมีการคิดว่าสินค้าไอการสั่งซื้อครั้งนี้นะครับสี่รายการเนี้ยจะต้องผ่านการอนุมัติโดยใครบ้างเห็นปะ
อืม
อย่างเช่นถ้าเป็นกรณีนี้นะครับเขาบอกว่าจะต้องมีการอนุมัติโดย Manager
อืม
ลำดับแรกแล้วก็ตามด้วย ซี อี โอ เห็นไหมสมมุติว่าพี่กดบันทึกเอกสารใบนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือสิ่งที่ SAP มันทำอยู่ SAP เองเนี่ยมันมันก็จะบันทึกเอกสารไปลอยๆนี่แหละแล้วก็ไม่มีการไปไปไปแจ้งเตือนใครนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่ระบบ SAP มันทำงานอยู่ก็คือต่างคนต่างทำงานของตัวเองนะครับมันขาดการแจ้งเตือนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นงานอะไรหลายๆอย่างที่มันมันเป็นขั้นเป็นตอนอ่ะมันเป็นลำดับขั้นนะครับคนถัดไปอ่ะมักจะไม่รู้ว่ามีงานมารอเราอยู่ใช่ปะวิธีการที่
อืม
SAP เขาออกแบบก็คือเฮ้ยแต่ละคนครับจะต้องล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วก็มาเรียกดูงานที่ตัวเองค้างอยู่การเรียกดูก็ต้องดูผ่านการใส่คำสั่งเข้าไปใช่ไหมต้องจำนู่นจำนี่ค่อนข้างเยอะแล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเวลามันไม่สอดคล้องกันอย่างเช่นทีมจัดซื้อมาเปิดใบสั่งซื้อ
อืม อืม
แต่ว่าทางผู้มีอำนาจอนุมัติเนี่ยเพิ่งเข้าล็อกอินมาในระบบเมื่อประมาณสักห้านาทีที่แล้วเอง แล้วเขาก็ออกจากระบบไปแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่เห็นว่ามีเอกสารมาค้างอยู่ใช่ไหมทางทีมจัดซื้อก็ต้องรอไปจนกว่า ทางผู้มีอำนาจจะเข้ามาล็อกอินในระบบใหม่นี่แหละนี่ก็เป็นสาเหตุที่ที่ที่มันทำให้ระบบ SAP มันมันดูค่อนข้างจะใช้งานยากใช่ปะทีนี้พี่ก็เลยมองว่าไอ้ process บางอย่างที่เมื่อกี้เราเล่ากันถึงว่า process บางอย่างที่มันน่าจะยกไปทำบนมือถือได้ก็อย่างนี้แหละเรื่องของการอนุมัติครับอ่ะ อันนี้เดี๋ยว พี่ทำให้ดูอีกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ครั้งนี้ที่จะ activate feature ของ LISMA X ขึ้นมา
อืม
อ่านะ สังเกตดูนะครับ โอเค อันนี้นะพี่จะเปิดใบสั่งซื้ออีกใบหนึ่งเข้ามานะครับอ่ะอ่า โอเคก็เหมือนเดิมนะครับ รายการเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ก็เห็นไหมครับอ่ะพี่กดให้ดูนะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการอนุมัติโดย Manager แล้วก็ ซี อี โอ นะครับ โอเคพี่จะกด save นะครับ แต่การ save ครั้งนี้เดี๋ยวสังเกตให้ดูนะ ให้ดีนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่างจากเมื่อกี้นะครับพี่กดบันทึกครับปุ๊บ อ่ะเห็นไหมครับว่ามันมี notification แจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ อันนี้แหละคือฟีเจอร์ของ LISMA X ที่เราทำขึ้นมานะครับ คือเราอ่ะจะเอา SAP อ่ะ เข้าไปเชื่อมต่อกับ Microsoft Platform นะครับ แล้วมันก็จะเด้งเตือนไปยัง Microsoft Teams ของของผู้ผู้ปฏิบัติงานเลยว่าเฮ้ยมี มีเอกสาร purchase order เนี่ยรออนุมัติอยู่ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ Manager ถูกป่ะ แล้วดูบนหน้าจอนี้นะ
อืม
คือ Manager เนี่ยเขาก็สามารถกดดูได้เลยว่าไอ้รายการสั่งซื้อที่ที่มันที่มันต้องที่เขาจะต้องได้รับอนุมัติเนี่ยนะครับ มีรายการอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ด้วยความจำข้อจำกัดของหน้าจอที่มันเล็กเนี่ย บางทีรายการมันเยอะเนี่ยเขาอาจจะดูบนโทรศัพท์มือถือได้ไม่หมดนะครับ เราใช้วิธีการดึงแบบฟอร์ม purchase order ก็คือแบบฟอร์มใบสั่งซื้อที่ระบบ SAP มันสร้าง ที่ทางหัวหน้าต้องเซ็นทุกๆวันเนี่ยนะครับ ให้มา display บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้เลยเห็นไหมตรงนี้เนี่ยมีหน้าจอขึ้นมาเป็นปุ่มเห็นไหมก็คือสามารถกดขึ้นมาดูได้เลยว่าไอ้แบบฟอร์มที่ที่ทาง
อืม
ทีมจัดซื้อเขาเปิดซื้อมาเนี่ยรายละเอียดมันมีอะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่เห็นไหม
อืม ดู
แล้วยังไม่พอนะครับ
ดูได้ real time ดูได้
ใช่ real time
real time เลยใช่ไหม? อา
คือได้ real time เลยนะครับ แล้วยังไม่พอยังไม่พอปกติแล้วเวลาเราจะสั่งซื้ออะไรบางอย่างเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมีการแนบใบเสนอราคาจากผู้ขาย
อืม
ถูกไหมเฮ้ย
อืม
หัวหน้างานบางทีก็ไม่สบายใจเอ๊ะลูกน้องไปเปิดซื้อมาเนี่ย ตั้งราคา ถูกหรือเปล่าผิดหรือเปล่า หรือ ไปฮั้วกันมาหรือเปล่าใช่ไหมอ่าอาจจะต้องมีใบเสนอราคาพร้อมลายเซ็นแนบมาเป็นหลักฐานว่าไอ้ใบสั่งซื้อใบเนี้ย อ้างอิงมาจากใบเสนอราคาของผู้ขายนะครับ เห็นไหม เห็นปุ่มตรงนี้ไหมฮะ ปุ่มที่ชื่อว่า attachment นะครับเราสามารถกดปุ่ม
อืม
attachment แล้วดูได้เลยว่าเขาแนบเอกสารอะไรประกอบการซื้อครั้งนี้บ้างนะครับ จริงๆสามารถแนบได้มากกว่าหนึ่งนะ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าสมมติเขาแนบเป็นใบ พี ดี เอฟ ใบเสนอราคามา เห็นไหม คือจากข้อมูลตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าเพียงเป็นข้อมูลที่เพียงพอที่ทางผู้อนุมัติเนี่ยจะสามารถตัดสินใจได้
อืม
ว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติรายการสั่งซื้อใบนี้เห็นไหมอ่า
อืม อืม โอ้
แล้ว
อันนี้ดีมากเลย
ใช่ใช่แล้วแล้วยังไม่พอนะครับ ด้านล่างเรามีปุ่มให้เลย คุณสามารถกดอนุมัติหรือกด reject ก็ได้ จากโทรศัพท์มือถือผ่านหน้าจอ
อืม
Microsoft Platform ได้เลยนะครับสมมติผมกดอนุมัติเข้าไปเนี่ยปึ้งเห็นไหมเนี่ยพอกดแล้วนะครับเนี่ยก็จะมีการเด้งเตือนบอกว่าการอนุมัติของคุณสำเร็จแล้วนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดเรากลับไปดูบนระบบ SAP อ่ะเดี๋ยวดูหน้าจอ SAP พี่นะ เห็นไหมตอนเนี้ยระบบมีการติ๊กถูกแล้วนะครับว่าเอกสารใบนี้ถูกอนุมัติโดย
อืม
Manager เป็นไงซึ่ง
อืม
ทันทีที่ Manager อนุมัตินะครับ มันก็จะวิ่งไปที่โทรศัพท์มือถือของ ซี อี โอ อีกรอบหนึ่งนะครับ ซี อี โอ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับที่ Manager ทำเมื่อกี้ ก็นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นการ
อืม
interface แบบ real time แล้วค่อนข้างจะเข้ามาแก้ pain point ของ SAP ได้ได้แบบค่อนข้างจะแบบดีมากๆนะครับ ก็เป็นเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ตอนที่ผมได้เล่าให้ทางผู้สื่อข่าวฟัง เขาก็ค่อนข้างจะว้าวกันนะ ว่าแบบเออมันทำได้แบบ real time มากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้มันดีมากนะผมว่ามันมันช่วยแบบ
ก็ประมาณ
improve workflow ถ้าสมมติว่าเขาต้องการที่จะแบบ approve เร่งด่วนอะไรเงี้ยเนาะเราเราไม่ได้มีการโทรศัพท์ไปแจ้งอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนอาจจะตกหล่นไปแล้วมันอาจจะ approve approve ไม่ทันใช่ปะแต่นี้มันแบบ
อืม อืม ถูกต้อง ถูกต้อง
เด้งขึ้นมา notify อยู่บนมือถือที่ติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยเราก็สามารถทำงานได้ทุกที่เลยอะไรเงี้ยหัวหน้าก็ต้องสามารถรีวิวไอ้ตัวเอกสารต่างๆที่
อืม ใช่ ใช่
attach มาเนาะแล้วก็ approve ได้เลยอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่
แล้ว ถูกต้อง
องค์กรต่างๆน่าจะต้องแบบอยากจะได้แน่
ครับแล้วมันมีจุดจุดแข็งอีกอันหนึ่งนะที่เมื่อกี้ถ้าเกิดมีใครได้สังเกตก็คือบนหน้าจอ SAP อ่ะ
อืม
เขาจะบอกใช่ไหมว่าเอกสารใบนี้ต้องอนุมัติโดยใครบ้างตามลำดับหนึ่ง
อืม
สอง สามถูกไหม LISMA ของพี่เนี่ยนะใช้ Engine Workflow บน SAP เลยนะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าหลังจากเนี้ยทางองค์กรของของลูกค้าเนี่ยมีการไป
อืม
set up เงื่อนไขการอนุมัติรูปแบบใหม่ แล้วเขากด activate เนี่ย LISMA ก็จะทำงานได้แบบนั้นทันทีเลย คือเราไม่ได้ไปเอา
อืม
กฎเกณฑ์การอนุมัติมาทำใหม่บน Microsoft Platform ไม่ใช่นะ คือเราเกาะ Engine ตัวนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีการไปปรับแก้กระบวนการอนุมัติบนระบบ SAP เนี่ยทันทีที่คุณ activate อะ LISMA รู้จักทันทีเลย แล้วก็จะวิ่ง workflow ตามเงื่อนไขใหม่ที่กำหนดทันทีเลยเห็นปะคือเราจะต่างจากจากจากโซลูชันอื่นๆแล้วกันที่คุณจะเอา business logic จาก SAP อ่ะขึ้นมาทำเป็น workflow ใหม่ข้างนอกถูกไหมซึ่งอันนั้นน่ะมันหมายความว่าถ้ามีอะไรปรับบน SAP อ่ะก็ต้องเอามาปรับบนแพลตฟอร์มของคุณใหม่
ต้องแก้
ซึ่งมันเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อน แล้วถ้าเกิดปรับไม่ทันกัน
ซับซ้อน
ปรับไม่ทันกันเนี่ยงงครับ บนระบบ SAP ทำแบบนึง <laughs> ข้างนอกทำแบบนึง
อืม
โอ้ผมว่ามีปัญหาแน่นอน แต่ว่าของเราเนี่ยด้วยความที่เราเข้าใจระบบ SAP จริง ๆ เราเลยรู้ว่าจะต้องไปดึง Engine ตัวนี้มาใช้งานยังไง แล้วไม่ไม่ได้เป็นการ customize SAP ด้วยนะครับ เราเข้าไปอ่านจาก Standard SAP ได้เลยอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งแล้วกันที่ที่
อืม
LISMA X ทำได้นะครับ เป็นไง ฟังแล้วตื่นเต้นไหม
อันนี้ผมว่ามันช่วยเพิ่มความ flexible เนาะในการทำงานมากขึ้นแทนที่เราต้องนั่งพกคอมไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
ใช่ ใช่
เราแค่แบบมีมือถือเครื่องหนึ่งแล้วก็ทำงานได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต่าง
ใช่ใช่ จริงๆอันนี้มันก็เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งของเรื่องของการทำงานใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันก็มีงานอีกหลายอย่างอะที่เรา เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้า SAP
อืม
แต่เราให้ LISMA X ทำแทนได้ เช่นเรื่องการเลือก report ต่างๆ เรื่องของการดึงข้อมูลจาก
อืม
SAP ไปสร้างเป็น dashboard พวกนี้ LISMA ทำได้หมดเลยนะครับ ก็ มีฟีเจอร์หนึ่งที่พี่ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะก็คือปกติแล้วอะระบบ SAP อะ หลายๆ ครั้งเนี่ยมันต้องทำงานกับข้อมูลขนาดใหญ่มากๆ มันอาจต้องใช้เวลาสักสักระยะหนึ่งในการประมวลผลถูกไหมทีนี้ถ้าเกิดเรานั่งนั่งอยู่บนหน้าจอคอมอะเราก็ต้องเข้าไปรันคำสั่งแล้วก็นั่งรอ
อืม
เสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะนึกออกไหมมันมันก็ต้องรอให้มันทำเสร็จเราก็จะเห็นมันเสร็จถูกปะ แต่ LISMA เนี่ยนะครับเราสามารถให้ LISMA ส่งคำสั่งไปยัง SAP ให้มัน execute report บางอย่าง
อืม
ให้เสร็จเสร็จแล้วมันจะ notify มาบอกเราบนมือถือว่าเฮ้ย report ของคุณอ่ะพร้อมแล้ว
อืม
เออคุณก็กดเรียกขึ้นมาดูได้เลยนะครับเรียกขึ้นมาดูในรูปแบบตารางก็ได้ หรือในรูปแบบ Power บี ไอ ก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ทำเป็น Power บี ไอ ให้ดูนะดูนะสมมุตินะเนี่ยพี่อยากเรียก report นะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมในพี่กดแล้ว ระบบก็จะส่งคำสั่งไปที่ SAP SAP ก็จะไปดึงข้อมูลต่างๆนานา แล้วก็เอาไปวางไว้ให้เจ้า Power บี ไอ พอมันทำเสร็จแล้วปุ๊บมันเด้งกลับมาบอกเราเห็นไหมเนี่ยเด้งมาบอกแล้วว่า บี ไอ Power บี ไอ พร้อมแล้ว กดดูปุ๊บเห็นไหมขึ้นมาเป็นกราฟเป็นแดชบอร์ดสวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ ตัว Power บี ไอร่วมกับ
อืม
LISMA X นะครับแล้วก็นำเสนอข้อมูลในรูปแบบของของแดชบอร์ดได้เลยนะครับขอโชว์อีกฟีเจอร์ได้ไหมอันนี้รับรองว่าต้องตื่นเต้น
ใช่
หลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ครั้งทางผู้ใช้งานนะครับเขาจะต้องมีการ export data จาก SAP ไปทำเป็น Excel
อืม
ส่งผู้บริหาร อันนี้มีทุกที่แน่นอน ซึ่งบางครั้งถ้าข้อมูลมันใหญ่มาก ๆ เนี่ยมัน export ออกมาเป็นไฟล์มันออกมาไม่ได้ นะครับ เขาต้องใช้วิธีการตั้งเป็น background job หรือเขียน customize โปรแกรม ให้มันไป write เป็น text file เพราะ SAP อ่ะถ้าคุณจะ generate ออกมาเป็น Excel อ่ะที่สวยงามใส่สีใส่ตารางเนี่ย มันยังทำไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีการ export เป็นเป็นเป็น text file ก่อน แล้วก็เอา text file มา import ใส่ Excel อีกทีหนึ่งนะครับ พอทำเสร็จแล้วคุณก็ส่งเมลไปหาคนนั้นคนนี้เขาใช่ไหม แต่ดูครับฟีเจอร์นี้ดูนะ พี่สามารถกดคำสั่งจากหน้าจอ LISMA X เนี่ยนะ ให้มันไปเรียกใช้ฟังก์ชันบน SAP ให้ดึงข้อมูลที่ต้องการออกมานะครับ แล้วมันเอาข้อมูลเนี้ยไปสร้างเป็น Excel ไฟล์อยู่บน Microsoft SharePoint
อัตโนมัติ
คือมันใช่ คือแทนที่มันจะกลายเป็น
อา
text file แบบเดิมอ่ะ คือเราเอาข้อมูลตรงนั้นน่ะไปสร้างเป็น Excel ไฟล์อยู่บน Microsoft SharePoint นะครับ
แล้ว แล้วข้อมูลไม่
ทำเสร็จ
ไม่ ไม่ออกมาจากเครื่องเลยใช่ไหมครับ หมายความว่ามันก็อยู่บน SharePoint เลย
ใช่ อยู่บน SharePoint เลย
ไม่ต้องดาวน์โหลด
อยู่บน SharePoint เลย แล้วก็ส่งมา notify ว่าทำเสร็จแล้วใช่ไหม คุณก็เอาตัวเนี้ยกดดูได้เลย
อืม
หรือคุณจะเอาลิงก์ตัวเนี้ยส่งไปให้หัวหน้าก็ได้ว่าหัวหน้าครับ หัวหน้าครับ report พร้อมแล้ว ไปโหลดได้เลย ก็ส่งเป็น ยู อาร์ แอล ไป เขาก็ไปเปิดเป็น Excel อยู่บนบนบน Excel แบบของ
อืม
Microsoft ที่เป็น สามหกห้า ได้เลย เป็นไง เออ คือคือมันลิงก์ได้ถึงขั้นนี้ไปแล้วอ่ะ
อืม
ตัว LISMA X อ่ะ เออ
คือเพิ่มความสะดวกสบายให้ user ใช่ไหมครับ
ใช่
อ
ใช่ ใช่คือ
ไปใช้ ไปใช้ของที่มีอยู่แล้ว หลาย ๆ องค์กรก็มีใช้แพลตฟอร์มของ
ก็
Microsoft อยู่แล้ว ทีนี้ก็จะสะดวกเลยไม่ว่าจะเป็น Excel PowerPoint ได้เลยใช่ไหมครับ
แหม
ทำงานที่ไหนก็ได้
PowerPoint ยังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปตัดออกแล้วกัน
<chuckles> อนาคตอนาคต
PowerPoint ไม่ได้ได้แค่ Excel
<chuckles>
อ่ะ
แล้ว แล้วฟีเชอร์ที่ฟังพี่เปรมพูดมาเนี่ย
ครับ อืม
มัน <tsk> เขาเรียกอะไรอะ
ครับ
มันค่อนข้างดีมากครับ เอ่อ แล้วอนาคตเนี่ย คือทุกวันเนี้ย เอ ไอ มัน มันมาแรงเนาะ หมายความว่า
อืม
เฮ้ย ผมมี Excel แล้วเงี้ย ผมไม่อยากไปทำ Manual ไปนั่งกดดูทำตาราง Table Pivot ผมอยากให้ใช้
ครับ
เอ ไอ ให้ช่วยสรุป แล้วก็ส่งทำเป็น PowerPoint สมมุติออกมาเลยอย่างเงี้ย มี plan หรือเพิ่มเติมไหมครับ?
จริงๆต้องบอกว่าอยากจะอุบไว้นะ แต่วันนี้อยากเล่าแล้วแหละ <laughs> ก็มีการจริงๆพี่มีพี่มีการเอาตัว ChatGPT อ่ะซึ่งเป็นของ Microsoft อยู่แล้วอะครับ ลองเอามาทำงานร่วมกับ LISMA X แล้วด้วยนะ
อืม
อ่า ซึ่งซึ่ง use case ของพี่ก็คืออะไรรู้ป่ะ คือหน้าจอ SAP เนี่ย เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู หน้าจอ SAP เป็นอย่างนี้ คือปกติอะถ้าเราเป็นผู้ใช้งาน SAP นะ สังเกตไหม อยากทำงานเนี่ย เราต้องไปที่ตาม เขาเรียกว่าตามผ่านของมันเห็นไหม เขาเรียกเนี่ย เนี่ย อยากทำเรื่องอะไรก็กดเข้าไปเนี่ย ทีละนิด ทีละนิดอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะ เออ
อา หลาย
มัน มันจำยากนะ ถ้าเกิดเราแบบ เฮ้ย นึกไม่ออกว่าไอ้สิ่งที่เราอยากจะทำมันอยู่ตรงไหน นึกออกปะ เออสมมุติว่าเนี่ย
อืม
เราอยากจะอนุมัติใบสั่งซื้อเนี่ย เราทำอะไรบ้าง เราก็ต้องกดเข้ามา เอ๊ะ มันอยู่ในไหนนะ Logistics มั้ง อ่ะ Logistics อ่ะ Purchase Order อ่ะ Release อ่ะ เฮ้ย ต้อง Release ยังไง เห็นไหม เออ ถ้าคนที่คล่องหน่อยก็ อาจจะใช้ไอ้ไอ้ไอ้ข้างหน้าเนี่ยเครื่องไอ้ข้างหน้าเครื่องหมายขีด dash เนี่ย เอ็ม อี สองแปด เอ็ม อี สองเก้า เอ็น พวกเนี้ย
อืม
เขาเรียกว่าเป็น transaction code คุณก็สามารถพิมพ์ transaction code เข้าไปได้แบบนี้อ่าอันนี้คือวิธีการเข้าใช้งานระบบ SAP ในหน้าจอต่างๆนะครับ แต
แต่ถ้าถ้า
่
ถ้ามีเยอะก็ต้องจำหมด
จำต้องจำคือต้องจำเออแล้วถ้านึกไม่ออกบางทีก็แบบงมงมกันนานอะนะครับ
อา
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ที่เราได้ลองทำไปแล้ว ลองไปถาม ChatGPT ดูว่าเฮ้ยลองพิมพ์ลอยๆเข้าไปว่าเนี่ยอยากจะได้ transaction code ที่ list stock บนระบบ SAP ออกมา
อืม
ต้องใช้ transaction code อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันตอบได้ มันตอบว่า
อืม
เอ็ม บี ห้าสอง เออ พอเรารู้มันตอบได้เสร็จปุ๊บ เราก็เลยปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมา เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทาง ChatGPT เขาปล่อยฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า function calling ไม่ไม่รู้ใครเคยได้ยินบ้างล็อกเคยได้ยินแน่นอนที่รู้
เคย เคยครับ เพิ่งปล่อยมาเลย
เพิ่งปล่อยมาเลยใช่
อืม
คือฟังก์ชันเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ ChatGPT อะครับสามารถส่งคำสั่งไปยังระบบต่างๆได้นะครับ เราก็เลยลองเอาเอาฟีเจอร์เนี้ยให้เจ้า ChatGPT อะครับมันส่งคำสั่งไปบนระบบ SAP นะครับ ปรากฏว่ามันทำได้ คือพี่สั่งให้มัน execute ไอ้ transaction เอ็ม บี ห้าสอง ที่มันตอบมาก่อนหน้านี้ว่าเออถ้าพี่อยากจะได้สต็อกเป็นรายงานสต็อกสินค้าเนี่ยต้องใช้ transaction code อะไรใช่ไหมมันตอบว่า เอ็ม บี ห้าสอง พี่ก็สั่งให้มัน
อืม
please execute it for me ปึ้ง มันสามารถไปเรียกฟังก์ชัน list stock จาก SAP แล้วก็ดึงข้อมูลออกมาเป็นตาราง แล้วเอา
อืม
อืม
ไปสร้างเป็น Excel ไฟล์วางไว้บน SharePoint ให้พี่ได้
อืม
อันเนี้ยเราทำสำเร็จมาแล้วนะครับ
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่ล็อกถามเมื่อสักครู่อันเนี้ยพี่ต้องตอบได้เลยว่าภายในระยะเวลา หก เดือนข้างหน้านะครับพี่เชื่อว่าทีมทีมพี่ทีมป๊อปกับทีมล็อกเนี่ยเอาโน้ตฮาวมารวมๆกันเนี่ยเราต้องสามารถทำให้ ChatGPT อ่ะมันมาช่วยการทำงานของ SAP ให้สะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นได้แน่นอนอ่าอันนี้ก็ถือว่าตอบคำถามล็อกไปแล้วกันว่าคิดว่ามีมีมีโอกาสเป็นไปได้แน่นอนครับล็อก
อืม ใช่ เพราะว่า potential มันค่อนข้างเยอะมากเลยอะครับ
จริงๆพี่ว่าล็อกล็อกน่าจะรู้จักล็อกกับป๊อปอะทั้งสองคนอะน่าจะรู้จัก ChatGPT ดีกว่าพี่อีก
คือ <chuckles> เอ่อ เอ ไอ มันเป็นก็ของใหม่อะเนาะ แล้วก็ทุกคนก็อยากใช้ แต่ว่าสิ่งที่ เอ ไอ มันเก่งคือเรื่อง เอ่อ เรื่อง reasoning อะ เรื่อง เรื่อง in inference เรื่องดูข้อมูล pattern อะไรเงี้ยครับ อะไรที่ทำงานเกี่ยวกับ data เกี่ยวกับ coding เงี้ย
ครับ
เอ ไอ เก่งมาก ดังนั้นผมว่าเราเอาไป plug in ตรงกับ อ่า ระบบ SAP เนี่ยได้ไม่ยาก แล้วก็จะน่าจะช่วยทำให้งาน automation ทั้งหลาย
อืม
หลาย ๆ อย่างที่เป็น pain point ขององค์กรของผู้บริหารเนาะ
อืม
ที่ ที่ ที่มีอยู่แล้วอะ
อืม
ช่วยทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ผล อ่า
เป็น
อืม
ได้รวดเร็ว
ไปได้
อืม
ใช่
เรียกจะได้ จะเรียกได้ว่าแบบ
เราใน
เฮ้ย
ใน อี พี ก่อนหน้านี้เราเคยให้มันลองเขียนโค้ด
อืม
ภาษา อาบับ ของ เอส เอ พี มันเขียนได้ระดับหนึ่งแล้วนะ
ใช่ๆ
มันอาจในอนาคตอ่ะ มันอาจจะเป็นไปได้นะว่าถ้าองค์กรต้องการแบบ customize report บางอย่าง เขาอาจจะพิมพ์ปึ้งแล้วให้มันไป generate เป็น source code แล้วก็สร้างออกมาเป็นรายงานได้เลยอ่ะที่ว่ามันอาจเป็นไปได้นะเออ
จริงๆจริงๆมันทำมันมันผมว่ามันทำได้แล้วแหละเออคือตอนนี้มันก็ออกอย่างแบบมี recalling ใช่ไหมครับตอนนี้มันมี code interpreter เนาะ
อ่า
คือสมมติว่าพี่อะสามารถสั่งเข้าไปว่าอยากให้สต็อกแบบนี้ปึ๊บแล้วให้มันแบบ
อืม
generate T code ออกมาเอาไป execute T code ใช่ไหมครับได้
อืม อืม
result มาเป็น Excel ถูกไหมเราสามารถ
อืม
feed Excel เนี่ยกลับมาให้ ChatGPT อ่ะมันอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้มันเอ่อสรุปเป็นชาร์ตเป็นรายงานเขียน
อืม
source code Python อะไรก็ว่าไปเนาะแล้วเดี๋ยวมันก็ display ออกมาเป็นรายงานข้อสรุปเองอาจจะมาเป็นชาร์ตเลยอันเนี้ย
เอาเป็นว่าแค่แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้ว
ผมว่ามันน่าจะ น่าจะต่อยอดได้อีกเยอะในในการเอา
แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้ว
ChatGPT มาใช้อืม
สุดยอดสุดยอดครับ
อืม
ก็อันนั้นแหละก็เป็นเรื่องราวของ LISMA X คร่าวๆแล้วกันนะที่ที่ทางทีมพี่กับทาง
อืม
Microsoft ได้ได้มีความร่วมมือกันนะครับแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่ทีมพี่นะที่ได้ทำงานกับทาง
อืม
Microsoft พี่ว่าทีมป๊อปเองก็มี collab กับทาง Microsoft อยู่ค่อนข้างเยอะไม่ใช่เหรอเล่าให้ฟังหน่อยดิไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ๋อ คือจริงๆต้องบอกว่าเราเป็น Bluebik เนาะเราเป็น Specialized Partner กับทาง
เออ
Microsoft จริงๆก็อยู่หลายด้านแหละครับก็
อืม ครับ
ของผมก็จะเป็นในมุมของตัว Data and เอ ไอ ใช่ไหมครับจริงๆมันก็จะมีพวก
อืม
App Innovation มี part ของ
อืม
Infrastructure มี part ของ Security อะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็
อือฮึ
เราก็เป็น Specialized Partner กับทาง Microsoft ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ก็ work กันมาเยอะใช่ไหม
เราก็ work กันกับ Microsoft มาเยอะแหละแล้วก็มี solution ที่ทำร่วมกันกับ
อืม
Microsoft อย่างเช่นแบบเรื่องของ
อืม
Data Platform เรื่องของพวก เอ็ม แอล เอ่อ เอ็ม แอล Ops เอ็ม แอล Solution ต่างๆอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะช่วยเอาผลิตภัณฑ์ของ
อืม
Microsoft เนี่ยมา integrate เข้ากับเอ่อ environment ของลูกค้าอะไรเงี้ยครับเราก็ให้ใช้กันภายในได้นะครับแล้วก็รวมถึงพวก
อืม อืม
security ที่ปัจจุบันเราก็มีพวกกฎหมาย พี ดี พี เอ อะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็มีการ
อืม
enforce เอา know how ของเราเอา solution ของทาง Microsoft เนี่ยเข้าไปช่วยทำให้มันแบบสามารถ comply ได้ตามนั้น
ก็พูดง่ายๆก็คือว่าจริงๆแล้วทาง Bluebik ของเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ทีมพี่หรอกที่ทำงานกับทาง Microsoft นะทีมป๊อปทีมอื่นๆนะฮะก็ก็น่าจะได้ทำงานร่วมกันกับทาง Microsoft ค่อนข้างเยอะก็น่าจะมี solution มี Product ร่วมกันออกมาเรื่อยๆถ้าเป็นไปได้ในสัปดาห์ถัดไปหรือ อี พี ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นอยากให้ป๊อปลองมาเล่า use case น่าสนใจน่าสนใจก็ได้นะที่ที่มีการเอาเทคโนโลยีของทาง Microsoft ร่วมกับ knowledge ของทางทีม Bluebik ของทางป๊อปหรือทางล็อกเนี่ยนะเอาไปต่อยอดเป็น use case แล้วก็ให้บริการลูกค้าแล้วมันมี success story ยังไงอ่ะพี่ว่าก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะที่ที่น่าจะเอามาเล่าสู่กันฟังบ้างดีไหม
อยากฟังครับอยากฟัง
ได้ได้ครับเดี๋ยวเอา เคสต่างๆมาที่ที่ได้
เออ จริงๆพี่ว่าผู้ผู้ชมน่าจะอยากรู้นะว่ามันมันมันเกิด
ทำ
use case ยังไงบ้าง งานที่เราทำหรือเทคโนโลยีที่ทาง Microsoft เขามีมันไปต่อยอดในทางธุรกิจอะไรได้บ้างสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ใครดูรายการนี้อยู่แล้วอยากจะให้พี่ป๊อปมาเล่าเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้
อืม
สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยใช่ครับเดี๋ยวก็จะเอาตัวอย่างที่ที่เคยทำมามาลองเล่าดูแล้วกัน
ได้นะครับก็ เออ จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานนะ จริงๆถ้าเป็นเรื่องเทคโนโลยีอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ทางพวกเราทั้งสี่คนนะจริงๆวันนี้คุณโป้ไม่มานะครับ ได้มาพูดคุยให้ฟังเนี่ย จริงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะ เราก็จะไปทำการบ้านแล้วเอามาเล่าให้เล่าให้ฟังเนาะสำหรับ
อืม
อี พี สี่ อี พี นี้ของเราก็น่าจะหมดเวลาแล้ววันนี้นะครับ ยังไงก็
อืม
ขอบคุณนะทั้งล็อกทั้งป๊อกนะครับที่มาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เสียดายที่คุณโป้งติดภารกิจไม่ได้มาแจมในวันนี้นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยว อี พี ถัดไปคุณโป้งกลับมาแน่นอนนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ อย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดสนใจประเด็นอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวทางเราจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ในรายการ
อืม
เอา Tech มา Talk จาก Bluebik Group ครับ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
เจาะทุกเรื่อง tech ที่ทุกคนอยากรู้ใน เอา Tech มา Talk by Bluebik.